สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ วันนี้ก็พบกับ
ช่อง Channel คู่ทนายป่วยนะฮะ
คู่ทนายป่วยนะฮะอ่าวันนี้ก็จากประเด็นที่เป็นข่าวกันเลยในช่วงนี้ก็คือเหมือนกับสมมุติว่าไปซื้อโทรศัพท์มาหนึ่งเครื่องนะครับอ่าอาจจะไม่ว่ารุ่นไหนยี่ห้ออะไรแต่เป็นการซื้อแบบผ่อน
อืม อืม
อ่าเผเผอิญว่าเราก็ช่วงแรกๆเราก็ผ่อนแต่ว่าช่วงหลังๆเราอาจจะไม่มีเงิน
อืม
อ่าอาจหรืออาจจะ ละเลยไม่ชำระหนี้ก็คือไม่ได้ผ่อนนั่นเอง
อืม
อ่าทีนี้พอไม่ได้ชำระหนี้ทางเจ้าของโทรศัพท์เนี่ยก็คือคนที่ให้เราเช่าซื้อนั่นแหละก็คือฟ้องอ่าเมื่อฟ้องเสร็จแล้วเนี่ย
อืม อืม
ก็อาจจะมีการตกลงทำยอม
อืม
อ่าว่าจะผ่อนเดือนละเท่านั้นเท่านี้หรือปล่อยให้ศาลพิพากษาไป
อืม
อ่าแต่ประเด็นอยู่ตรงที่ว่าหลังจากนั้นมีการยึดที่ดิน ของคนที่เช่าซื้อไปอะครับคนที่ซื้อโทรศัพท์ไป
อืม
อ่าแบบนี้ยึดได้ไหมครับเพราะว่ามันอาจจะไม่กี่บาทเองอาจจะเป็นหนี้แค่หมื่นสองหมื่นอะไรแบบนี้แต่ที่ดินเป็นล้านเลยนะครับพี่เคน
อืม อืมจากกรณีตามข่าวที่มีหญิงสาวนะครับชาวพิษณุโลกเนี่ยได้ไปซื้อโทรศัพท์ iPhone เครื่องหนึ่งอ่าราคาก็ประมาณ
ครับ
สามหมื่น กว่าบาทอ่าในวันทำสัญญาเนี่ยก็ตกลง
อ่า
มาวางเขาเรียกว่าวางมัดจำไว้หรือว่าให้งวดแรกไว้
อ่า
แปดพัน บาท
ครับผม
แล้วก็ผ่อนได้แค่หนึ่งงวดหรือสองงวดหลังจากนั้นก็เธออ้างว่าเธอเนี่ยอ่าได้ย้าย
อ่า
เธอได้ย้ายไปทำงานที่อื่นแล้วก็ลืมเรื่องโทรศัพท์ไปเลยอ่า
โทรศัพท์ อ๋อ
กลายเป็นว่าขาดผ่อนเนี่ยสิบสี่งวด อ่าพอขาดผ่อนสิบสี่งวดเนี่ย ทางเจ้าหนี้เนี่ยก็ฟ้องคดีต่อศาล
ครับ
แต่เธอดันย้ายภูมิลำเนาไปไงอ่า
ครับผม
หมายศาลแล้วก็หมายการยึดการบังคับคดีก็ส่งไปที่บ้านของเธอเนี่ยทุกขั้นตอนเลยแต่บ้านดังกล่าวเนี่ยมีพ่ออยู่
อ่าแต่
อ่าแต่แต่พ่อแก่แล้ว
ก็คือส่งตามทะเบียนราษฎร์ตามสำเนาที่ปรากฏอยู่นะฮะ
ใช่ นะแต่พ่อเนี่ยก็คือแก่แล้วไงก็ก็ไม่รู้ว่าจดหมายเลยกลายเป็นว่าเนี่ย
ครับ
เจ้าหนี้ก็คือยึดทรัพย์ บังเอิญว่าที่อ่าเจ้าลูกหนี้เนี่ยมีทรัพย์สินอยู่อย่างเดียวก็คือที่ดิน
ที่ดินอ่า
อ่าเมื่อเมื่อเป็นที่ดินเนี่ยแม้ราคาทรัพย์ที่ดินเนี่ยจะสูงกว่าราคาหนี้ก็ตาม
ครับ
อ่าเจ้าหนี้ก็สามารถยึด ที่ดินออกขายทอดตลาดแล้วก็หักจากการทำค่าธรรมเนียมการบังคับคดีแล้วก็อ่าหนี้ที่เจ้าหนี้ที่คนคนจะได้เงินเหลือกี่บาทก็คืนให้แก่ลูกหนี้ไป
ครับ อ่า
อ่าในกรณีนี้กฎหมายสามารถบังคับคดีและยึดทรัพย์สินของลูกหนี้ได้
ก็คือเหมือนเป็นกรณีดังกล่าวนี้ก็คือที่เป็นข่าวนี้ยึดได้
ยึดได้ครับผม
อ่าก็เพราะว่าเราก็เคยทำคลิปไว้แล้วใน
อ่า
เกี่ยวกับพวกการบังคับคดีอะไรต่างๆนะฮะแต่ถ้าสมมุติว่าหญิงสาวคนนี้มีอ่าอาจจะมี
อืม ทรัพย์สินอื่น
อ่าทรัพย์สินอื่นอาจจะเป็นรถยนต์อ่าซึ่งมีมูลค่าที่ต่ำกว่าที่ดินหรือบ้านอ่า
อ่า อืม อืม อืม
มันก็อาจจะ ฝ่ายเจ้าหนี้จำเป็นหรือฝ่ายโจทก์นั่นเองจำเป็นต้องไปยึด
อ่า
เพราะว่า
ทรัพย์สิน ที่ว่ามีราคาน้อยกว่าบ้านก่อน
มากกว่าก็คือมันไม่เกิน
อืมไม่เกินกว่ามูลหนี้ก็คือยึดทรัพย์สินราคาที่ใกล้เคียงกับมูลหนี้ไม่เกินมูลหนี้เยอะมากแต่ในกรณีเนี้ยทรัพย์สิน
อ่า มีชิ้นเดียว
ที่ยึดอ่ามีชิ้นเดียวก็ที่ดินเนี่ยมีราคาสูง
อ่า
ยังไงก็ยึดได้ครับผม
ยึดได้นะฮะผมก็คือทีนี้ก็จะ เมื่อยึดแล้ว
อืม
อาจจะมีการไปตกลงเจรจาไกล่เกลี่ยยอมจ่ายยอมผ่อนดีกว่า ก็คือไปผ่อน อ่า โทรศัพท์ให้จบจบไป
อืมแต่ต้องแต่ถ้าทำในกรณีเช่นนั้นต้องทำก่อนการขายทอดตลาดเสร็จสิ้นอ่าเมื่อขายทอดตลาดเสร็จสิ้นแล้วเจ้าหนี้รายใหม่มาซื้อทรัพย์สินไปแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้แล้ว
อ่า ทอดตลาด อ่า ก็คือต้องปล่อยเลยตามเลยก็คือเราก็เสียที่
อืม อืม
อ่า ยังไงก็เห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกด
ไลค์
กดแชร์
กด subscribe
ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับ
ครับผมสำหรับวันนี้
ลาไปก่อนสวัสดีครั
สวัสดีคร
ั
บ
บ